สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาดู บรรยากาศข้างทางนะครับวิวสวยโดยมีสนามหญ้า ข้างๆทางนะครับ ตรงนี้จะเป็นแสนดีฟาร์มนะครับ เลี้ยงสัตว์
ไปเล่นนากันครับ ไปล่อเบิ้งเขา ทางกันไหน นี่ ตั้งแผงโซลาร์เซลล์
ตรงนี้ก็ เป็นการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะครับ
โครงการโซลาร์เซลล์เพิ่งมาติดครับ ตั้งน้ำบักใหญ่เลย บรรยากาศครับ ตอนเช้าๆ มีวิวด้วยนะครับ ร่มกินกัน ม่วน อ่า ซื้อน้ำยางพารา
จุดนี้ จะมีจุดน้ำซื้อยางพารา
ทีหนึ่ง
แล้วก็มีแท้งน้ำของ บาดาลโซลาร์เซลล์ครับ เป้าหมาย
กล้วย
เรามาถึงแล้วครับ
กล้วยน้ำหอม
สวนกล้วยหอมทอง
ยางเบิ่งจักหน่อยครับ
เบิ่งสวนกล้วยครับ อู้กำลังงาม มันปลูกได้ ปีที่สองเนี่ยครับ กล้วยน้ำหอม กล้วยกำลังขึ้นงาม เบิ่งอัน รอบๆครับ ทางนี้เพิ่น เพิ่งลงครับนี่ทางนี้เพิ่งลงว่าไง ฝนแล้ว ตอนเช้าๆอากาศกำลังดีครับ พอดีย่าง เพิ่งเงินเพิ่นนั่น กำลังสิไถปลูก กำลังเดินระบบน้ำนะครับ อยู่บ้านเฮาแต่มัน เฮามีเวลานะครับมีที่มีทางเฮากับ ก็สามารถลงเงินพวก พืชการเกษตรปลูกได้ครับ ผมว่ามันงามครับลงปลูกกระโพดลงเบิ่งนี่น่าจะงามดี ตรงนี้นะครับ ข้างล่างนั่น ตรงนั้นครับมันจะเป็นสวนผม อันนี้มันต่อกันกับไอ้อันนี้มันของพ่อดวง ครับเป็น ปลูกกล้วย แต่ว่า สวนน้อยๆนี่ เพิ่นเพิ่นปลูกอยู่ครับเพิ่นปล่อยเพิ่นบ่เพิ่นบ่มีน้ำ เพิ่นก็เลยปล่อย หญ้าก็สีหลายๆเนี่ยครับ งามเลยครับคุณนะกล้วยกำลังขึ้นไหม กล้วยหอมทองครับ แพงเลยครับ แพงอยู่เด้ เนี่ย ซื้อซื้อซื้อเป็นหน่วยหนึ่งกัน ไว้หน่วยละแปดบาทหมดครับ หอมทองครับ ก็ไปข้างในจังหน่อย หญ้าก็ข้างล่างก็หลาย อ่ามันมีคนมาตัดอยู่ครับตัดไปงัว อ่าตอนนี้บริยากตัดให้งัว เป็นตะปูเลยครับมันแพง กล้วยหอมทองครับ เอามันจังหน่อยกัน แถว บ้านเฮาเนี่ยครับบึงกาฬเฮานี่ มันมี ต้นยางหลายเขาจะปลูกปลูกต้นยาง ทางนี้จะเป็น คือ บึงกาฬเฮานี่ ต้นยางครับอันดับหนึ่งหลาย แค่เจ้ากัน ตอนนั้นเจ้าก็กรีดยาง มีหม่องรับซื้อ มันก็ไม่ได้ไปไกล ครับ สำหรับนี้ผมขอตัวสำนึกนะครับเด้อเดี๋ยวมื้อหลังกัน สิลงไอ้คลิปใหม่ครับ